ครับหุ้นเด่นประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์วันนี้นะครับหลายคนรอฟังอยู่เนี่ยเอาปากกามาจดเลยนะฮะหรือว่าถ้าใครดูผ่าน Facebook YouTube เนี่ย cap screen ไว้ได้เลย คือเลือกตัว Apico High-Tech มาแนะนำ
นิกเลือกยานยนต์มาหลายๆวัน
ใช่
ติดแล้วนะคะ
ครับผมก็ด้วยความที่คนอื่นออกมาแล้วดีกว่าคาดหมดเลยไล่มาตั้งแต่ EPG นะครับ IRC
ใช่ สมบูรณ์แอดวานซ์ใช่
PCSTH ใช่สมบูรณ์ Advance เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเลือก Apico เลยที่ยังไม่ประกาศงบเพราะว่าถ้าทุกคนออกมาดีขนาดนี้เนี่ย
ต้องดีอ่ะ
ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดหรือผิดปกติที่ตัวเขาเองเนี่ย
เพราะมันอยู่ใน ตลาดเดียวกันขายของเหมือนกันอยู่ในตลาดเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องดีเหมือนกัน และจริงๆภาคยานยนต์เนี่ยก็สะท้อนมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะ
ใช่ ครับ
อย่าง KCE ก็บอกว่าโอ้โหผลิตเต็มที่เลย แล้วก็ยานยนต์หลายคนก็บอกตอนนี้ผลิตกำลังการผลิตแน่นมาก แล้วก็ออเดอร์ยาวมาก
ครับผมก็ถ้าดูนะครับกำไรของตัวAH เนี่ยถ้าดูกำไรปกตินะฮะไตรมาสนี้เนี่ยจะโตได้ประมาณ 15% Q on Q แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยหรือว่าถ้าไปตามแนวโน้มของกลุ่มยานยนต์เนี่ยมีโอกาสหรือว่ามีความเป็นไปได้ที่
ดีกว่าคาด
น่าจะต้องดีกว่าคาดนะครับอันนี้คือประเด็นแรกที่เราหยิบมาแนะนำนะครับเป็นประเด็นที่2คือQ1
ค่ะ
เนี่ยจะยิ่งดีต่อเพราะว่าเป็นช่วงของการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็เป็น High Season ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ valuation ของ Apico High-Tech เนี่ยค่อนข้างถูกมาก
อืม
นะครับคือ PE ตอนนี้เนี่ยแค่ประมาณ 8 เท่ากว่าๆนะคือค่อนข้างต่ำมากนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูP-book นะครับเราลองเปิด P-book ของ Apico High-Tech เนี่ย เป็นหุ้นที่ยังเทรดต่ำ book value อยู่เลยนะครับแค่ประมาณ 0.8 กว่า
ซึ่งบริษัทที่ไม่ได้ขาดทุนน่ะหรือไม่ได้คิดว่าข้างหน้าเขาจะขาดทุนน่ะเขาไม่ควรต่ำกว่าบุ๊กอะ
ๆใช่ ครับ ดังนั้นเนี่ย ในแง่ของพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น ภาพกำไร
ค่ะ
หรือว่าภาพของ valuation เนี่ยเราคิดว่ายังถูกเกินไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ราคาเป้าหมายของทาง FSSIA เนี่ยให้ไว้ที่ 24.40 บาท นะครับราคาหุ้นของ Apico ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20.40 บาทก็ยังมี upside อยู่เกือบๆ
อืม
20% แล้วก็ถ้าดู pattern ของกราฟเองเนี่ยแนวรับนะครับ โซนบริเวณ 19.8 20 บาทเนี่ยต้องบอกว่า ทำงานได้ค่อนข้างดีในสัปดาห์ที่แล้วคือสัปดาห์ที่แล้วราคาอ่อนตัวลงมานะฮะแต่ว่าไม่หลุด
ค่ะ ไม่หลุด
ต่ำกว่าแนวรับตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่า กำไรออกมาดีกว่าคาดจริงเนี่ยก็คิดว่าราคาน่าจะพุ่งไปตามเพื่อนๆคนอื่นในกลุ่มนะครับก็เลยเลือกมาเป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้เลยนะครับ
อืมใช่
PE 8 เท่า P Book 0.8 เท่าสำหรับ Apico High-Tech นะครับราคาเป้าหมาย
ค่ะ
24.40 บาทนะครับ